อ่ะพี่บอยเอาเรื่องพี่หน่องก่อนเลย
ครับผมได้เลย
หลังจากที่มันเกิดดราม่าไปเราได้คุยกับหน่องเราเหตุการณ์ยังไงหน่อง
ก็คุยแล้วความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหญ่โตอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
จ้ะ
มันความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็ความจริงก็ได้คุยแล้วแหละคือเมื่อวานก็แล้วผมก็ได้เห็นตัวคลิปสัมภาษณ์ด้วยนะครับก็คือที่หน่องพูดถึงเรื่องบวชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็หน่องเขาก็พูดถึงเรื่องความเครียดของเขาที่แบบเขาตอนช่วงเนี้ยเออผมก็รับรู้ได้แหละนะว่าช่วงเนี้ยเขามีความเครียดจริงๆนะครับจากแบบทั้งเรื่องงานของเขาด้วยแล้วก็ผมว่าน่าจะมีเรื่องอื่นๆอีกที่แบบอ่ะผมพูดตรงๆผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ถูกไหมความจริงแล้วคือเราเป็นพี่น้องกันก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องของเขาแต่ว่าที่เรารู้เรื่องหลักๆหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องงานของเขาเขาบอกว่า คือผมก็ถามเขาเมื่อวานว่าอ้าวทำไมมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออช่วงเนี้ยเป็นอย่างนี้มาหลายวันแล้วที่แบบเขาแบบเหมือนกับใจเขาแบบไม่
ไม่นิ่ง ไม่สงบไม่นิ่ง
ใจไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็มีหลายเรื่องที่ให้เขาคิดทั้งเรื่องว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเตรียมตัวที่จะบวชแล้วด้วยแล้วก็เออเรื่องที่ว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ในตอนนี้ฮะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรใหญ่โตความจริงก็อยากจะบอกว่า ได้ได้เห็นแล้วแหละเอาจริงๆก็ได้เห็นตามหน้า Facebook Twitter นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้องชายผมขอบคุณแทนหน่องที่แบบเออเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของหน่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนนี้หน่องก็โอเคโอเคแล้วครับ
แสดงว่าหน่องก็เกิดภาวะกังวลที่เพราะว่าจะต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนบวชที่จะถึง
ด้วยด้วยอะไรอย่างงี้ครับมีมีหลายๆอย่างที่เขากังวลอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะอันนี้อันนี้ผมผมขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ออกตัวแทนใครนะครับผมก็แค่อยากจะพูดแฟกต์ที่มันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับก็ความจริงแล้วเนี่ยคือพี่พี่นักข่าวคนอ่าผมผมได้อ่านแล้วแหละเอางี้พี่นักข่าวเนี่ยเขาก็มีการโทรไปคุยกับคุณหน่องแล้วนะครับก็เป็นความจริงแล้วเป็นพี่นักข่าวที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คือเอ่อหน่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับก็คือคุยกันเรียบร้อยอะเคลียร์กันเรียบร้อยไม่ไม่ไม่มีอะไรครับเอาจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกหน่องนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
ของเมื่อวานคุณแม่ได้พูดคุยกับพี่หน่องบ้างไหมครับว่าหลังจากข่าวออกไปเลยได้เห็นไหม
ก็ได้ก็ได้คุยกันนะความจริงก็ก็ก็ผมก็อยู่หน่องแล้วก็แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ทุกคนก็ก็ถามแหละก็เป็นห่วงหน่องนะว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบหน่องก็บอกว่าเออมีความเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ผมผมก็เชื่อลึกๆว่าอาจจะมีเรื่องอื่นอีกที่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเรื่องส่วนตัวที่แบบเขาก็ไม่ได้บอกเราอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเก็บไว้
เคยเคยเห็นเคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อนปะ
เป็น คืออยากจะบอกว่าหน่องในลุคที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นหน่องที่
ลันลา
ลันลาบางทีก็พูดอะไรแบบไปเรื่อยแบบว่าติดติดบ้างอะไรบ้างแต่ความจริงหน่องอ่ะเขามีมุมนี้ ของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีมุมที่แบบว่า เขาเป็นคนที่บางทีถ้าเขาเครียดหรือว่าเขามีอะไรในใจอ่ะบางทีเขาก็จะไม่ค่อยพูดนะแต่เราสังเกตเรารับรู้ได้เขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแต่ว่าผมว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างอาจจะมีเรื่องของเวลาที่กระชั้นเข้ามาอย่างเช่นแบบเดี๋ยวต้องบวชแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบมีความกดดันข้างในมั้งผมว่า
แล้วเวลาเขาเป็นอย่างนี้พี่น้องเองเราเรา
ฮิวใจยังไงหรือว่า
ช่วยช่วยฮิวใจกันยังไง
ผู้ชายอะเนาะผู้ชายมันก็คุยกันแบบผู้ชายแหละมันก็บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอก
ได้ไม่เป็นไร
ไม่ต้องคิดมากแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็เอาเคลียร์งานสินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบผู้ชายมันไม่ไม่ได้มันต้องพูดอะไรเยอะครับมันมัน
กับเรื่องบวชพี่หน่องมาปรึกษาพี่บอยบ้างไหมครับหรือว่า
คุยคุยคุยก็ความจริงแล้วเรื่องโอ้โหเรื่องบวชมันเป็นเรื่องเรียกว่าไง ถ้าจะทำอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญของที่บ้านอยู่แล้วเนาะมันต้องมาปรึกษากันอยู่แล้วแล้วก็ความจริงหน่องก็อยากบวชมานานแล้วเอาผมเองก็อยากบวชนะครับแต่ว่าเรื่องภารกิจหน้าที่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะแบบหาจังหวะลงล็อกได้นะครับผมทีนี้หน่องอ่ะเขาก็อยากบวชมานานแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้นะครับก็แบบมาลงล็อกช่วงนี้แบบเป็นจังหวะที่แบบอ่าถ้าต้องต้องตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าไม่เป็นตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีจังหวะได้บวชอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่ามีความปุบปับนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผมใช่
แสดงว่าการบวชของหน่องคือหน่องอยากบวชเองไม่ได้แบบว่าบวชแก้บนหรือบวช
ไม่มีไม่มี
ช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ย
เนาะคือ การการบวชเนี่ยก็คือเหมือนบวชกับอ่ะลูกผู้ชายครั้งหนึ่งก็คือบวชแล้วก็เป็นการบวชเพื่อทดแทนบุญคุณของทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยก็เป็นปกตินะครับแต่หน่องเขาอยากบวชเอง เป็นปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านอ่ะพัดบวชแล้ว หน่องกำลังจะบวชเหลือผมนะผมก็อยากบวชนะความจริงนะผมก็ตอนจนถึงตอนนี้คือผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงผมควรจะบวชได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าเอาพูดตรงๆจังหวะจังเหวะอะไรมันไม่มีครับเพราะว่าพอบวชเสร็จเนี่ยมันก็ต้องรอเดี๋ยวผมยาวอะไรคืองานมันมีต่อเนื่องเข้ามาเรื่อยๆครับมันเลยยังไม่สามารถหาจังหวะที่ลงล็อกได้นั่นเองครับ